สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลชุดสำคัญ เราจะมาดูกันใน สอง เรื่องที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้น แล้วก็ยังเป็นหัวใจหลักมาก ๆ ของโลก เอ ไอ แล้วก็ Deep Learning เลย นั่นก็คือคณิตศาสตร์ แล้วก็ภาษา Python ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สองเรื่องนี้จริงๆก็คือ เกี่ยวพันกันอย่างแยกไม่ออกเลยนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายวันนี้คืออยากจะขุดให้ลึกไปเลยว่าทำไมทำไมสองอย่างเนี้ยมันถึงเป็นรากฐานที่แบบขาดไม่ได้เลย แล้วมันเกี่ยวกันยังไงในการสร้าง เอ ไอ ที่เราเห็นเห็นกัน
อือหือ
เริ่มที่คณิตศาสตร์ก่อนเลยไหมครับ คือหลายคนอาจจะนึกภาพโค้ดซับซ้อนเนาะหรือโมเดลใหญ่
ใช่ค่ะ คนมักจะนึกถึงโค้ดก่อน
ๆ ครับ มันชัดมากว่าหัวใจจริง ๆ มันคือคณิตศาสตร์ล้วนๆเลย
อืม
ตัวอย่างที่ชัดมากๆ อันหนึ่งคือพีชคณิตเชิงเส้นหรือ linear algebra ครับ พวก vector matrix เนี่ย อย่างภาพถ่ายที่เราเห็นเห็นกันจริง ๆ มันก็คืออาตารางตัวเลขใหญ่ ๆ หรือ matrix ใช่ไหมครับ ที่เก็บค่าพิกเซล
เชิงเส้นมันไม่ใช่แค่แบบว่า ภาชนะเก็บข้อมูลนะคะ แต่มันเป็นเครื่องมือที่ เอ ไอ ใช้คิดใช้ประมวลผลเลย
อ๋อ ใช้คิดเลยเหรอครับ
ค่ะ อย่างพวกการคูณเมทริกซ์เนี่ย มันคือวิธีที่โมเดลใช้หา pattern หรือความสัมพันธ์ในข้อมูลค่ะ
โห ลึกซึ้งเหมือนกันนะครับเนี่ย
แล้วก็ยังมี calculus อีกค่ะ อันนี้ข้อมูลที่เรามีก็ย้ำว่าสำคัญมาก เพราะมันคือกลไกที่ทำให้โมเดลมันเรียนรู้ได้จริง
อ๋อครับครับ ที่เกี่ยวกับ gradient descent ใช่ไหมครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ การคำนวณ gradients หรือความชัน เพื่อจะปรับค่าต่างๆ ในโมเดลให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยแหละค่ะ คือใช้ calculus เลย
เข้าใจแล้วครับ เหมือนหาทางลงเขาให้เร็วที่สุด
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็อีกเสาหลักหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสถิติค่ะ
ครับ สถิติ
ค่ะ ข้อมูลเยอะแค่ไหนถ้าเราไม่เข้าใจภาพรวม ไม่เข้าใจลักษณะของมันก็อาจจะไม่มีประโยชน์ สถิติให้เครื่องมือเราอย่างพวกค่าเฉลี่ย mean ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน standard deviation พวกเนี้ยค่ะ ช่วยให้เข้าใจข้อมูลก่อนเอาไปใช้
อือฮึทำให้เห็นภาพรวมข้อมูลว่างั้นเถอะครับ
ถูกต้องค่ะ รวมไปถึงพวกการสุ่มตัวอย่าง การทดสอบสมมุติฐาน ซึ่งจำเป็นมากในการประเมินโมเดลด้วยค่ะ
ครับผม โอ้โห ฟังดูแล้วคณิตศาสตร์นี่มันแทรกอยู่ในทุกส่วนจริง ๆ นะครับ แล้วพอลองดูในประวัติศาสตร์ตามข้อมูลที่เรามีเนี่ย มันมีจุดที่แบบ โอ้โห น่าสนใจมาก ย้อนไปไกลถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เลย
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นานมากเลยนะคะ
ใช่ครับ มีงานวิจัยของแมคคาล็อกกับพิตส์ที่ข้อมูลเราบอกว่าเหมือนเป็นจุดกำเนิดเลย เขาสร้างสิ่งที่เรียกว่าแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ของเซลล์ประสาทขึ้นมา
อ๋อ mathematical model of a neuron
ใช่ครับ ใช่ครับ และที่น่าทึ่งคือแบบจำลองง่ายๆ แค่เนี้ยแหละ กลายเป็นเหมือนพิมพ์เขียวแรกเริ่มของ neural network ที่เราใช้กันทุกวันนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ การมีแบบจำลองคณิตศาสตร์ที่จับต้องได้แบบนี้ มันเหมือนเปิดประตูบานใหญ่เลยนะคะ ข้อมูลก็เน้นตรงนี้เหมือนกันว่า พอแมคคูล็อกกับพิตส์แสดงให้เห็นว่าเซลล์ง่ายๆ คำนวณ logic พื้นฐานได้เนี่ย มันทำให้นักวิจัยรุ่นหลังๆ เอาไปต่อยอดได้
เหมือนสร้างตัวอักษรตัวแรกขึ้นมา แล้วคนอื่นก็เอาไปผสมเป็นคำเป็นประโยคต่อ
ใช่เลยค่ะ เป็นหน่วยพื้นฐานที่มั่นคงมาก ๆ ที่ทำให้สร้างโครงข่ายที่ซับซ้อนขึ้นมาได้ในเวลาต่อมา ซึ่งก็นำเราไปสู่เสาหลักที่ สอง
ครับ พอมีพิมพ์เขียวแล้วก็ต้องมีเครื่องมือสร้างถูกไหมครับ ซึ่งตรงเนี้ยข้อมูลก็ชี้ไปที่ Python ชัดเจนเลย
ค่ะ Python นี่เป็นเครื่องมือสำคัญจริง
โอเคครับ มาแกะกล่องเรื่อง Python กันต่อ คือนอกจากเข้าใจทฤษฎีแล้ว เราต้องมีเครื่องมือทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ ซึ่งปัจจุบันก็หนีไม่พ้น Python
ๆ อือฮึ
ทำไมต้อง Python เอ่อ ข้อมูลหลายแหล่งก็บอกคล้ายๆกัน อย่างแรกคือมันอ่านง่าย เขียนง่าย ไวยากรณ์ไม่ซับซ้อนมาก
ค่ะ อันนี้ช่วยลดเวลาพัฒนาได้เยอะเลย
ใช่ครับ แต่ที่สำคัญสุดๆ เลยน่าจะเป็นระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ของมัน คือพวก Library สำเร็จรูปนี่แหละครับ ที่มีให้ใช้เยอะมาก
อ๋อ พวก NumPy Pandas อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ NumPy นี่คือตัวหลักเลยสำหรับคำนวณคณิตศาสตร์กับพวก Array Matrix ที่เราคุยกันไปตอนต้น แล้วก็มี Pandas ที่เก่งเรื่องจัดการข้อมูลแบบตาราง
ค่ะ Pandas นี่ช่วยเตรียมข้อมูลได้ดีมาก ๆ ก่อนจะส่งให้ NumPy หรือโมเดล
ครับ แล้วก็มีตัวสำหรับ Deep Learning โดยเฉพาะเลย อย่าง TensorFlow หรือ PyTorch
ค่ะ สองตัวนี้ดังมาก
ครับ ซึ่ง Library พวกนี้แหละครับ ที่ทำให้งานยาก ๆ อย่างสร้าง Neural Network คำนวณ Gradient Descent คูณ Matrix ใหญ่ ๆ กลายเป็นเรื่องที่แบบว่าเขียนโค้ดไม่กี่บรรทัดก็ทำได้แล้ว
มันเหมือนย่อโลกคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนมาก ๆ ลงมาให้เราจัดการได้ง่ายขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
มันเป็นการทำงานร่วมกันที่ลงตัวมากนะคะ คือคณิตศาสตร์ให้หลักการ ให้ความเข้าใจ ส่วน Python Library ให้วิธีการเอาไปใช้จริง
อ๋อครับ
ลองดูตัวอย่างง่าย ๆ นะคะ สมมุติเรามีข้อมูลเป็น list หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยากหาค่าเฉลี่ยกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ถ้าใช้ NumPy ก็แค่ import numpy as np แล้วก็ np dot mean data np dot std data จบเลย
โห ง่ายเร็วมากครับ จากที่ต้องใช้สูตรยืดยาว
ใช่ค่ะ หรือถ้าข้อมูลมาจากไฟล์ ซี เอส วี ก็อาจจะใช้ pandas อ่านเข้ามาก่อน pd dot read csv แล้วค่อยดึงคอลัมน์มาคำนวณด้วย NumPy มันทำงานร่วมกันได้ดีมาก
เห็นภาพเลยครับ ทำให้เราโฟกัสที่ตัวโมเดล หรือการวิเคราะห์ได้มากขึ้น
ๆ ถูกต้องค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาเขียนโค้ดคำนวณพื้นฐานเอง
แล้วก็มีอีกตัวอย่างที่ข้อมูลย้ำบ่อยๆ เลย คือการคูณ Matrix Matrix Multiplication ครับ อันนี้บอกว่าเป็นหัวใจของ Deep Learning เลย
ใช่ค่ะสำคัญมากจริง ๆ
ครับ ในทางคณิตศาสตร์มันก็มีขั้นตอนของมัน แต่พอใช้ Python กับ NumPy เนี่ย สมมติมี Matrix A กับ B ก็แค่ np dot dot a b หรือใช้เครื่องหมาย at ก็ได้
อืม สะดวกมากค่ะ
ครับ แล้วไอ้การคำนวณง่ายๆ แบบนี้แหละ ที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆตลอดเวลาใน neural network เวลาข้อมูลไหลผ่านแต่ละชั้น layer มันก็คือการคูณ matrix กับค่าน้ำหนัก weights ไปเรื่อย
อ๋อ ค่ะ
ๆ การมี Python NumPy เลยทำให้เราสร้างชั้นพวกนี้ที่ซับซ้อนมากๆได้
ค่ะ แล้วถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องเครื่องมือนี้กับภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ ข้อมูลที่เรามีก็ชี้ไปถึงจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งในปี สองพันหก
สองพันหกเหรอครับ มีอะไรเอ่ย
เป็นงานของ Geoffrey Hinton กับทีมค่ะ เกี่ยวกับ Deep Belief Networks หรือ ดี บี เอ็น
อ๋อ ดี บี เอ็น ผมเคยได้ยินชื่ออยู่ครับ
ค่ะ งานนี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญเลย เพราะมันช่วยแก้ปัญหาการฝึก Deep Neural Networks ที่มีชั้นลึกมาก ๆ ซึ่งเมื่อก่อนทำได้ยาก เทคนิค pre-training ของ Hinton มันเหมือนเป็นการให้เอ่อคำใบ้เริ่มต้นที่ดีกับโครงข่ายอะค่ะ
อ๋อ ทำให้มันเรียนรู้ได้ดีขึ้น แม้จะลึกมาก
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละที่เครื่องมืออย่าง Python มันเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก คือแนวคิดล้ำๆอย่าง ดี บี เอ็น หรือเทคนิคใหม่ๆ เนี่ย มันถูกนำไปทดลองสร้างเป็นโค้ด เผยแพร่ให้นักวิจัยคนอื่นเอาไปต่อยอดได้เร็วมาก
ๆ เพราะมี Python เป็นเครื่องมือกลางนี่เอง
ๆ ใช่ค่ะ พลังของ Ecosystem มันช่วยเร่ง speed การพัฒนาในวงการ เอ ไอ อย่างมหาศาลเลยค่ะ อันนี้ยิ่งตอกย้ำเลยว่าทำไมรู้ทั้งคณิตศาสตร์ที่เป็นหลักการ และ Python ที่เป็นการปฏิบัติถึงสำคัญคู่กันมาก
โอ้โห ชัดเจนเลยครับ งั้นถ้าจะลองสรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ก็อาจจะเปรียบเทียบได้ว่า ความเข้าใจคณิตศาสตร์เนี่ย มันเหมือนเรามีแผนที่ รู้เส้นทาง รู้กฎเกณฑ์ หรือรู้แบบแปลนเครื่องยนต์
ๆ ค่ะ เหมือนรู้ว่าอะไรทำงานยังไง
ใช่ครับ ในขณะที่ทักษะ Python กับไลบรารีต่างๆ ก็เหมือนเรามียานพาหนะ มีเครื่องมือครบมือที่จะพาเราไปตามแผนที่นั้นได้ หรือสร้างเครื่องยนต์ตามแบบแปลนนั้นได้จริง
อือฮึขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็คงไปได้ไม่ไกล
ๆ ครับ มีแต่แผนที่แต่ไม่มีรถก็ไปไม่ถึง มีแต่รถแต่ไม่รู้ทางก็อาจจะหลงทางไปเลย
เห็นภาพชัดเลยค่ะ
กับการเจาะลึกข้อมูลของเราวันนี้ก็ชี้ให้เห็นชัดนะครับว่า คณิตศาสตร์นี่คือแก่นแท้ คือภาษาที่ใช้อธิบายหลักการเบื้องหลังของ เอ ไอ จริง
ค่ะ เป็นรากฐานทางความคิดที่สำคัญมาก
ๆ และ Python ก็กลายแบบเครื่องมือหลักที่ไม่ใช่แค่เขียนง่าย แต่มีระบบนิเวศที่ทรงพลังมากๆ ช่วยให้เราเอาแนวคิดคณิตศาสตร์พวกนั้นมาทำให้เป็นจริงได้ ทดลองได้ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ได้เร็วขึ้นเยอะ
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ
ครับ
คือเราย้อนไปดูแบบจำลองเซลล์ประสาทของมัคคล็อกกับพิตส์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ที่ดูเรียบง่ายมากตอนนั้น แต่กลับกลายเป็นรากฐานของ เอ ไอ ที่เปลี่ยนโลกได้ทุกวันนี้
ครับ ใช่เลย
คำถามคือ แล้วแนวคิดคณิตศาสตร์พื้นฐานอื่น ๆ หรือเครื่องมืออย่าง Python ที่เราคุยกันวันนี้ ที่บางทีอาจจะดูเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วสำหรับคนในวงการเนี่ย มันอาจจะมีศักยภาพอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
อ๋อ หมายถึงว่าของธรรมดาธรรมดาในวันนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ประวัติศาสตร์มันบอกเราแบบนั้น บางทีการก้าวกระโดดครั้งใหญ่มันอาจจะมาจากการเอาของพื้นฐานเดิมๆมาผสมกันในรูปแบบใหม่ หรือเอาไปใช้ในบริบทที่เราคาดไม่ถึงก็ได้
โห เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ อะไรคือเซลล์ประสาทจำลองของยุคถัดไป ที่อาจจะซ่อนอยู่ในการผสมผสานระหว่างคณิตศาสตร์ กับโค้ดที่เราใช้กันทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ น่าจะทำให้เรากลับไปมองพื้นฐานเหล่านี้ด้วยมุมมองใหม่ ๆ ได้นะคะ
ครับผม น่าสนใจมากครับ